สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็มากราบพระก่อนนะคะ ก่อนจะ อ่าถวาย อ่า ฉันฉันข้าวเนาะ ฉันข้าวเช้าของอาจารย์นะคะ กราบพระก่อนเด้อ เอฟ ซี เด้อ ไป ก็สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ก็มาวัดอาจารย์แจ๋วนะคะ ถ้าใครอยากได้อ่า แบบว่ามีพระนำโชคมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็ติดต่อป้าคำใสมา ถ้ามาหาป้าคำใสก็จะพามาวัด อาจารย์แจ๋วนะคะ ภูผาป้องนะคะ ก็ติดถนนเลยนะคะ เนาะ ก็มาทำบุญนะคะ วันนี้ มาทำบุญ ก็ขอให้บุญหนุนนำทุกท่านนะคะ อ่า น้ำยา
บอกคน อันย่อนี่นะเบาอยู่ละย่อพุ่งๆอยู่ เป็นห่อนอาจารย์ไปก่อน ก็มีกี่บ่นี่ ห่อนอาจารย์
เอ้าเพิ่นเธอกินแล้วบ่
เพิ่นไม่เคยกินก็กินแล้วแล้วของอาจารย์
โอ้ยไม่กินละ <laughs>
เป็นของอาจารย์กินหมด ของผู้อื่นจะไม่กินยานหาย
จานเจียวใจดีเนาะ เห็นอย่างกินโลด
ของอาจารย์กินหมดนะ
ได้ยินไหม เอฟ ซี ของอาจารย์เจียวน่ะเอ่อแม่ออกทุนกินหมดนะวะ <laughs>
แต่แต่ก็มือแห้งคืนนี้ไปหาหมอ
จังบ่ทูน
เออ
เขาว่าได้แต่เป็น
หอนท้องแห้ง
ตีหนึ่งตีสองบ่เราสิ
เฮ็ดเวทหลายก็เป็นเด้อ
เวลาเป็นโรคไต
เบาหวานของผู้อันตอนเด็ก
ข้อยก็เป็นเบาหวานข้อยยังละไปหาหมออยู่เออ
บ่
มีหูจักมีเคยไปไปโรงพยาบาลแล้ว ลดลงแล้วเขาวัดและเบาหวานอ่าความดันขึ้นสองร้อยสี่สิบ
ขอไอเด็กอยู่ห้องที่อยู่ไปเดินมันยังคืนมากแค่บุญละ
ความดัน เออ
ถ้ามีทำบุญนะตายไปไม่ได้เผลอได้
อืมทำบุญ
ไปไปขอเกิบน้องขาวกับเขาเยอะเกิบแล้วคืนหน้า
<laughs> ใจกรรมคือเก่าอะ <laughs>
ขอเกิบเพิ่เขาไม่คือหนามหลายไปไม่ได้
อืมทำบุญทำบุญเท่านั้น ทำบุญเพื่อหมู่เพื่อพวกเพื่อพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆ
ไปทั้งเลิกเห็นเขาจะคู่บ่ตายไปเนี่ย
อืม เอาเฮ็ดนำพระ
เห็นเขาหลวงปู่แบน
บุญหลายอยู่ตัวฝันเห็นเขาไม่ฝัน
ฝันเห็นเขาจะคู่หลวงปู่แบนเธอลบมา
เออ <laughs> เพิ่นบอกให้มาทำความดีแหละนั่นนะ
ลบเมื่อช้าคนน่ะ
อาจารย์ลิ้นน่ะไม่ได้ฝันเห็นจักเทื่อ
มีฝันเห็น
ตกแต่เออมีฝันเห็น คำยังน้อยอยู่ตอนนั้นก็
บัดนี้วิทย์แล้วล่ะ อายุห้าสิบกว่าแล้ว ตะกี้ห้าสิบห้าสิบห้าห้าสิบห้าก็ดีดิมันเลยปุ้ยห้าสิบห้าน่ะ
อืม แม่น
อายุห้าสิบห้าเนี่ยโอ้ยอยู่ห้องที่อยู่ดึกเป็นเดิน อายุห้าสิบห้า
วิทย์ละตัวทูนเอ้ย
ห้าสองเพเธอเหรอเป็นแบบ
ฮัลโหล
เมือหมู เรียบร้อย ขยะเก็บแล้วแล้วหาไปที่มีแผล
มีแต่เจ้าแต่ใจ
ว่าแล้วแล้ว
แมวหายเลยต้องเหลือแต่แมวแมวยังอยู่
บ้านนี่เชิญไม่เห็นความข้าวรถกินเห็นมันหลายคนมันดี
ก็เหรอแม่วะ
แม่
แน่
เห็นอยู่ไหน
บ้านนี้มันหลายคน
เดี๋ยวเจอสั่งข้าวหัน
เอาเข้าบ้านไปทางกันยาแล้ว
โอ้ยยังละเอานี่เคลียร์ก่อนอัน
มันคนหลายเนี่ยมันมาเพอ
อันขะกลางขานี่
บอก
ยังละจับเพิ่นเอาคู่เธอ
โอ้ยจำไม่ได้
บ่
คนหลายเบียดเลย
รักเลยนะ แมวน่ะรักรัก
อ่าคาตื่นเลยเพราะ
ค่าได้โอ้ยอาจารย์เอ้ยไปหาหมอก็ยังกลืนก็ยังขะนาวขะนาวอยู่ อันกลางตั๊กแตนคอตั๊กแตนบ่
ไปหาหมอแล้วบอก
ไปหาหมอแล้วแล้วเว้าเพิ่นเอ็ดนะเว้าลงแล้วบ่ เห็นอันนั้นก็มาใหม่แล้วโอ้ยมีไปอีกแล้วเจ็บ
เป็นนะ
กลืนน้ำลายก็ขะนาว
ติ๊กแต่ตีติ๊กแต่แถวมันโดดไปแล้ว
ไปหาหมออะไร
ฮะ ไปหาหมอสัมพันธ์คลินิกค่ะ สกล ยังบ่ออกอยู่กลืนน้ำลายก็คะนึงคะนึงอยู่อาจารย์เอ้ย
คือว่าออกปกติเลย เจ้าดึงออกแป๊บเดียว
ฮะ
หมดสัมผัสเก่งนะ แต่ไปแหงข้างหูพอแกแปลออกคราวนี้
มันไม่เห็นเนาะมันมัน
เออมันได้เป็นอาทิตย์แล้วก็ยังไป
ตีมันน้อย
มันบวมล่ะ
มันบูมแหละ
อืม และมาและบ้านคุณบุญก็ว่าเอาตีนอ้อบ่และโอ้ยค่อยหัดเจอไม่ได้เด้ว่าพาค่อยไปแน่ละไปแหละเราก็เอาตีนปลุ่มน้ำก็ค่อยก็กินจนเบิดขันก็ยัง
คือเก่า
อืมขนาวขนาวเจ็บไอก็ไม่ได้เจ็บ
เสีย อ่ะละคร ระหว่างทอดเสียนไปกินนาที วันทอดเสียน
จ้า
ไอ้น้ำปักตีนอีหยังบ่ออกบ่นั่นเอาเอาวันทอดเสียนนี่ แต่แต่ก่อนมาพูดว่าอย่ามาตายมันจะบ่เห็นอยู่ที่นั่นเต็มนั่นไปเอานั่นเอาว่าได้หัน
จ้า
วันทอดเสียน เอาละคร ยะถาวาริวหาปุราปาริปูเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิติตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถา มณีโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตะรายโยสุขีทีกายุโกภวะ
จ้า
อาภิวาทนาสีลิสามิจังมุทาปัจจายิโนจัตตารุธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเต วันทอดเสี้ยนเนี่ยแล้วไม่ จะกินรสย่ำกินรสเป็นอย่างวันทอดเสี้ยน
จ้าจ้าจ้า
รสย่
สาธุ
มาจมไป
ำวันทอดเสี้ยน
สาธุสาธุนะคะ อ่าก็ ท่านให้พรแล้วก็จะมา หยาดน้ำให้นะคะ ก็สาธุสาธุนะคะ อ่าวันนี้มาทำบุญวันนี้ขอให้ บุญหนุนนำนะคะ แล้วก็ครอบครัวป้าคำใสแล้วก็ครอบครัว พี่เพชรสมรไสยพรนะคะ แล้วก็ อ่ามานะคะพี่ยมลา ยมลาชัยพร สมใจไสยเดช พ่อ อ่าคำบุญศรีวงศา แม่ อ่าบุญค้ำศรีวงศา นะคะ แล้วก็ครอบครัวของป้าคำใสมี อ่า มีแม่ ลันปู่ฝ้ายพ่อไข่ปู่ฝ้ายสาธุสาธุทำบุญวันนี้ขอให้ ที่เอ่ยชื่อไปนี้ขอให้มารับเอาบุญนะคะ ถ้าตกทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์พ้นยากนะคะ ถ้ามีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็สาธุสาธุบุญหนุนนำ สาธุสาธุสาธุ ก็ หยดใส่อ่าต้น อ่า ลำไยขอให้บุญใหญ่หลวง แล้วก็ใส่ต้นผักหวานนะคะ ขอให้ อ่า ชีวิตนี้ขอให้มีความหวานสดชื่นตลอดปีตลอดไปนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ